เป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริงๆมาตลอดเลยค่ะสำหรับคู่ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรหลังจากที่ทั้งคู่นั้นมีงานภาพยนตร์และละครรวมไปถึงงานโฆษณาต่างๆเข้ามา และเห็นว่าเคมีของทั้งสองคนนั้นเข้ากันได้ดีมากๆแฟนคลับหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะเชียร์ถามแม่หมูคุณแม่ของนายอย่างรักและเอ็นดูใบเฟิร์นหนักมาก ล่าสุดใบเฟิร์นได้ตอบเกี่ยวกับสถานะกับนาย เรื่องที่ก่อนหน้านี้นายเคยบอกว่าจะละครจบปุ๊บสถานะตอนนี้ละครจบแล้วเรตติ้งดีด้วยเอาจริงๆเฟิร์นไม่เคยเตี๊ยมกับนายเลยส่วนเรื่องสถานะต้องไปเอาเรื่องกับนายเลยจัดการนางเลยหนูไม่เกี่ยวไม่มีอะไรนะคะสถานะไม่เปลี่ยนค่ะฝั่งหนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นไปถามนางดีกว่าแต่ก็ดีใจที่คนอินนอกจอทุกครั้งที่เขาจิ้นเขาเชียร์เป็นเพราะผลงานเรา success ในแต่ละช่องทางของมันมีผู้จัดทาบทามละครคู่กันอีกมาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้มีการตกลงอะไรแต่ก็ happy เสมอที่จะได้ร่วมงานกันไม่ได้รู้สึกกดดันที่โดนถามตลอด เข้าใจทุกอย่างหลังจากนี้เฟิร์นกับนายก็ยังมีงานถ่ายหนังสือต่างๆร่วมกัน